สวัสดีครับ สำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย ขอรับชมการทำการเกษตรแบบผสมผสานโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับ ผมสหัสชัยชนะครับ เดิมทีผมเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งของบริษัทไทย แต่ได้ทำงานที่ต่างประเทศ เพราะเนื่องจากเป็นบริษัทขนาดใหญ่ ผมอยู่มาสองบริษัทที่ค่อนข้างจะใหญ่ก็คือขอสงวนชื่อไว้ก่อนนะครับ เป็นบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ทั้งสองบริษัทเลย กิจการก็คือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ทั้งในและต่างประเทศ สาเหตุที่ผม
ลาออก
ออกมาทำเกษตรเพราะเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของการเดินทางในยุคโควิดนะครับ การเดินทางไม่สะดวกต้องกักตัวต้องอะไรหลายอย่าง และการลาลีฟกลับบ้านก็ไม่ตรงตามกำหนดระยะเวลา แผนงานต่างๆ ที่ได้สร้างไว้ที่ได้ทำไว้ มีการเลื่อน ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ จึงตัดสินใจที่จะลาออกจากงานด้วยการเกษียณตัวเองออกมานะครับ โดยจุดเริ่มแรกที่ผมทำตรงนี้ก็คือเมื่อปี 2017 ผมก็จับจองพื้นที่ที่ตรงนี้เอาไว้ในราคาระดับหนึ่งนะฮะจากนั้นก็ทำการขุดบ่อเพื่อสำรองน้ำไว้เนื่องจากว่าด้านหลัง มีคลองไส้ไก่ของระบบชลประทาน น้ำสามารถที่จะมาถึงบ่อตลอดได้ทั้งปีนะครับ และปลูกต้นไม้กันลมเช่นไผ่แล้วก็ไม้ยืนต้นต่างๆ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่เป็นเวลาหลายปีแต่บริเวณนี้มีการทำนาข้าวทำนาบางส่วน มีการเผาตอซังข้าวทำให้ไฟไหม้ลุกลามสวนทั้งหมดต้นไม้บางส่วนก็ตายเรียบนะครับ จึงเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก็คือช่วงโควิด อย่างที่บอกการเดินทางมันไม่สะดวก ก็เลยเกษียณตัวเอง แล้วขุดบ่ออีกหนึ่งลูกเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้หน้าแล้งก็คือบ่อลูกข้างหลังผมเนี่ยครับ ก็มีสะพาน ทุกสิ่งทุกอย่างคือทำเองกับมือ สะพานก็ทำเองกับมือระบบสาธารณูปโภคต่างๆก็ทำเอง